ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี เมืองพระชนกจักรีแห่งภาคกลางตอนบน จังหวัดนี้เรียกได้ว่าเป็นจังหวัดที่สงบ และอุดมไปด้วยพื้นที่สีเขียว ที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่จึงเป็นที่ท่องเที่ยวธรรมชาติครับการเดินทางมานั้นไม่ได้ยากครับ ขับรถจากกรุงเทพประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว เป็นจังหวัดที่ไม่แออัดครับ การเดินทางในจังหวัดก็ง่าย เพราะว่ารถไม่ค่อยติดครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอในการขับรถในจังหวัดอุทัยธานีและค่อนข้างแปลกใจก็คือที่นี่วงเวียนค่อนข้างเยอะครับ หรืออันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้จังหวัดนี้การโฟลว์ของการจราจรดีก็ได้ และช่วงที่มาก็เป็นช่วงหน้าฝนบรรยากาศเลยจะครึ้มๆหน่อยครับ ตื่นเช้ามาวันแรกครับ เราเลือกที่จะไปแวะเติมพลังกันที่คาเฟ่ไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเมืองครับ คาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่บรรยากาศดีครับ อยู่ติดริมถนนใหญ่ชื่อว่า X-bar cafe ข้างหน้าร้านจะมีหุ่นอุลตร้าแมนไดนาคอยยืนต้อนรับอยู่ เข้ามาเติมคาเฟอีนก่อนสิ จะได้มีพลังไปกู้โลก <laughs> แล้วก็เมนูที่มาแล้วก็ผมอยากแนะนำให้กินเลยคือกาแฟ Black Apple ครับ คือใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก อร่อยมากเลยอะ อร่อยอร่อยมากเลย และอีกหนึ่งที่ที่ควรมาถ้าคุณมาอุทัยธานีในวันเสาร์ครับ คือถนนคนเดินตรอกโรงยา
Hi baby โอ้ยยังดำ ดำเมี่ยมเลย
น่ารักอ่ะ ที่ได้ชื่อว่าตรอกโรงยา เพราะในช่วงก่อนปีพศ 2500 ที่ฝิ่นยังถูกกฎหมายนะครับ มีโรงฝิ่นตั้งอยู่ใจกลางของตลาดแห่งนี้ และณตอนนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์จำลองของโรงยาเก่า ตั้งอยู่ให้คนที่สัญจรผ่านไปมาได้เข้าชมด้วยครับ และพอดีตอนที่เดินเข้ามาก็เจอคุณลุงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะชาครับ ก็เลยได้มีโอกาสคุยเกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของที่นี่
เพราะรู้ว่าสูบฝิ่นมันไม่ดีทุกวันนี้เลยหันมาจิบชา
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ และภายในนะจะมีพี่วิทยากรที่คอยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องที่นี่จริง ๆ อยู่ด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามพวกเขาได้ เดินเพลินจนฟ้ามืดครับ ต่อไปก็ต้องหาอะไรกินเติมพลังกันซะหน่อยละ นี่โค้กวุ้นเย็นจนถึงถนนนะ และแฟนผมก็ไปสะดุดตากับสีเหลืองของเลมอนร้านนี้ครับ แค่เห็นก็สดชื่นแล้วอะดูครับน้องถูกฝานจุ่มอยู่ในโหลน้ำผึ้งครับ ชุ่มคอแน่นอน แม่ค้าราดน้ำผึ้งซ้ำเลยครับป๊าบ เคยคนยังไงเคยคนยังไงก็คนอย่างนั้นค่ะ
ไม่ได้เป็นคนเป่า
นั่นไม่ทันขาดคำ
เป่าขึ้นได้
และที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือขนมครกครับ <laughs> ใช่ครับมันคือขนมครกจริงๆหรือจะเรียกว่าไข่ครกดี แต่ด้วยหน้าตาที่สุดน่ากินขนาดนี้ก็จัดมาหนึ่งกล่องครับ และด้วยอากาศเมืองไทยที่ร้อนขนาดนี้ แฟนที่ดีกว่าพัดลมคือแฟน take care ถือ
เชีย อร่อยมาก ถ้ามาตอกโรงยาไม่กินนี้คือไม่ได้ It's a must
และแน่นอนว่าก็ต้องต่อด้วยของหวานครับผม ยุย
อะไรอะเอาข้างหลังดิ นี่ไงเธอแสงไม่เข้าหน้าเพราะเนี่ยเราโดนตูดเราน้ำดักบัง
ยุงกัดแล้วเนี่ยมันดึกอ่ะ
ตามนั้นครับ ในวันที่ 2 เราเดินทางออกนอกเมืองกันครับ และตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอำเภอบ้านไร่ครับ เป็นหนึ่งอำเภอที่ได้รับความนิยมของจังหวัดอุทัยธานี และที่แรกของวันนี้คือบ้านชายเขาครับ หรือที่ได้ขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ด้วยภูมิศาสตร์ที่มีภูเขาล้อมรอบครับ
มันไม่สวิตช์แล้วที่เนี่ยไทยล้วนๆเลยดู มา
ตามนั้นครับ เอาจริงๆผมคิดว่าขึ้นอยู่กับฤดูที่มาด้วยแหละครับ ผมว่าถ้ามาฤดูหนาวเนี่ยอุทัยอาจจะอากาศดีกว่านี้มากๆเลย และอีกที่ที่เรากำลังจะไปครับ ถูกต้องกับฤดูที่เรามาแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นฝายกั้นน้ำครับผม พอเดินลงถึงทางน้ำข้างล่างแค่นั้นแหละครับ เท้าโดนน้ำปุ๊บ เย็นชื่นใจสุดๆเลยครับ
โอ้แล้วใหม่ก็
ไม่มีตะไคร่นะลื่นนะ
ค่ะ เธอ รู้ไหมทำไมเขาถึงสบถว่าลื่นพืช
เพราะว่าเหยียบตะไคร่แล้วตะไคร่เป็นพืช
ใช่เขาเลยเรียกว่าเอ้ยเก่งว่ะ <laughs> เป็นคน ฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่
และสถานที่ต่อไปเราจะพาทุกคนไปชมความอลังการของต้นไม้ยักษ์กันครับ ตลอดสองข้างทางของทางเดินเข้าไปหาต้นไม้ยักษ์ ถ้าหากว่ามาเร็วหน่อยก็จะมีตลาดครับ ตอนนี้ผมมาเย็นตลาดก็จะวายไปหมดแล้ว
ต้นไม้ยักษ์ไม่รู้ต้นไหน ต้นนู้น ต้นนี้ ต้นไหนไม่รู้
และนอกจากตลาดเนี่ยครับ ตลอดสองข้างทางก็จะยังมีต้นไม้สูงใหญ่สลับกันไป เป็นที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าไม่ต้องสร้างหลังคาเลยครับ เพราะว่าร่มไม้ปกคลุมไปหมดเลย ร่มเย็นมากๆเลยครับ
ใหญ่เวอร์
มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว ผมเหมือนเป็นมดที่ยืนอยู่ตรงเท้าช้างเลยครับ โดยขนาด 40 คนโอบ หลายคนคงสงสัยว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้อายุเท่าไหร่ จากที่อ่านมาในอินเทอร์เน็ตครับ ต้นนี้คือต้นเลียงผึ้ง มีอายุ 300 ปีแล้วครับ สถานที่ถัดไปที่ผมจะพาไปครับ เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานี เป็นผืนป่าอนุรักษ์ที่ครอบคลุม 6 อำเภอ 3 จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็จังหวัดตาก ที่นี่คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งครับ พอผ่านด่านประตูทางเข้า เราจะต้องเข้าไปซื้อบัตรเข้าชมอุทยาน ค่ายานพาหนะ 30 บาทต่อคัน และค่าเข้า 30 บาทต่อคนครับ เส้นทางจะเป็นทางดินครับ ไม่ได้มีการลาดยาง สภาพการขับภายในอุทยานก็จะเป็นประมาณนี้ ดังนั้นรถที่มาก็ควรจะเป็นรถที่ลุยได้นิดหนึ่ง แต่ถ้าใครที่ไม่มีรถที่ลุยได้หรือรถออฟโรดก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะว่ารถที่ผมขับมาก็เป็น Toyota Camry อายุ 16 ปีแล้วเหมือนกัน
ลงไม่ได้ด้วยโอ้ว้า คิดซะว่าอยู่ในเครื่องนวดในห้างแล้วกัน หลบไม่ได้
ไม่ไร
ขับมาตามทางดินจากทางเข้า 9 กิโลเมตรครับ ก็จะถึงจุดจอดรถ และตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดเที่ยวชมที่นักท่องเที่ยวทุกคนสามารถเดินได้ครับ ยังไม่ได้เข้าป่าฝ่าดงอะไรมาก
อุ้ยเธอ ข้างหน้าข้างหน้า เราเจอเสือ3ตัว กำลังจะกินกระทิงแดง อุ้ยอีกตัวนึงนอนอยู่เราเลยไม่ค่อยเห็น สงสัยมันหมดแรงมาก มันเลยจะกินกระทิงแดงตรงกลาง
หลังจากเดินผ่านธรรมชาติข้ามสะพานแล้วก็ผ่านฝูงเสือกินกระทิงแดงมาไม่ไกลมาก ก็จะเจอกับทางเข้าอนุสรณ์สถานของสืบนาคเสถียร เส้นทางธรรมชาติและผืนป่าที่เขียวชอุ่มนี้ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากองค์กรยูเนสโกในปีพ.ศ. 2534 ตามเจตจำนงและความตั้งใจของสืบนาคเสถียรที่ทุ่มเทและเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อรักษาผืนป่านี้เอาไว้ พื้นที่ตรงนี้จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการสดุดีถึงความเสียสละของสืบนาคเสถียร เดินเข้ามาข้างในอีกเราจะพบกับบ้านของสืบนาคเสถียรครับ เป็นบ้านไม้ที่จำลองให้เหมือนกับบ้านที่สืบใช้อาศัยอยู่และทำงานณห้วยขาแข้ง ภายในจะยังคงจำลองเตียงนอนห้องทำงานของสืบนาคเสถียรไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยครับ ทั้งหมดนี้ของห้วยขาแข้งที่ผมพามายังเรียกได้ว่าไม่ถึง 10% เลยนะครับ จริงๆอยากเที่ยวให้ได้มากกว่านี้ แต่ว่าดันเกิดฝนตกซะก่อน และก่อนกลับกรุงเทพครับ เราได้มาแวะวัดสังกัดเพื่อเก็บภาพมุมสูงณยอดเขาสแกกลังครับ และบันไดที่เห็นทุกขั้นตรงหน้านี้คือทางขึ้นยอดเขาสแกครับ แต่ผมขอไม่เดินขึ้นดีกว่า ผมจะขับรถขึ้นครับ มันไม่ใช่ขับขึ้นบันไดครับ หมายถึงอ้อมไปอีกทาง นอกจากการขึ้นบันไดครับ เราสามารถขับรถขึ้นเขาสแกได้ผ่านทางเข้าของกรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอุทัยธานีครับ ขับรถขึ้นเขามาไม่นานมากครับ เราก็จะเจอที่จอดของวัดสังกัดแล้วครับ ที่ยอดเขาสแกกลังเนี่ยครับ หรือยอดของวัดสังกัด เราจะมองเห็นตัวเมืองของอุทัยแทบทั้งเมืองเลยครับ แล้วเราก็พบเด็กวัด3คนครับผม
อุ๊ย โอ้ยมาแล้ว โอ้ย
และนี่คือมุมมองของบันไดที่ คนตัดสินใจเดินขึ้นต้องขึ้นมาครับ และแน่นอนครับที่ยอดเขาสแกกลังเป็นจุดที่เราบินโดรนถ่ายมุมสูงได้ฟุตเทจสวยๆของเมืองอุทัยครับ
ไม่บินโดรนไม่ไล่
อันนี้นะคะ เรากำลังจะทำการบินโดรนเก็บภาพนะคะ แล้วนี่ก็คือเบื้องหลัง
อันนี้โดรนที่ใช้ อันนี้โดรนอันนี้ไม่โดรน
เออโอเคเขา
ก่อนกลับกรุงเทพครับเราก็แวะหม่ำๆเติมพลังกันก่อนที่ร้านผสมปลาลวกสาขา2สาขา1ก็อยู่ในเมืองนี่แหละครับแต่ว่าเราเจอสาขา2ก่อนเลยแวะที่นี่ ร้านนี้สดสะอาดครับไส้ทอดคือดีส่วนต้มยำจานนี้คือถึงเครื่องมากๆเลยครับ
อันนี้คือไซส์อาหารที่เรากินปกติ 2 คน
ไม่กูกินเยอะกว่านี้อันนี้คือลดแล้ว
<laughs> รู้เลยนะครับ
ใครที่กำลังมองหาจังหวัดที่สงบที่เที่ยวครบแล้วก็น่าอยู่ผมแนะนำให้มาจังหวัดนี้เลยครับอุทัยธานี และถ้าทุกคนอยากติดตามว่าชับชอบแชะจะไปแวะที่ไหนฝากกด subscribe เพื่อร่วมเดินทางต่อไปด้วยกันครับ